สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีพิจิกค่ะ ในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ มันก็อาจจะสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มา เรามาเริ่มดูกันค่ะว่าที่ผ่านมาชาวราศีพิจิก คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Page of Cups เด็กถือถ้วย Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ Ten of Pentacles สิบเหรียญ The Temperance แล้วก็ Ace of Swords หนึ่งดาบ ชาวราศีพิจิกค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ คุณมี ความรู้สึกหรือ อยู่ในช่วงที่กำลัง เขาเรียกนะ ดูแลจิตใจความรู้สึกอารมณ์ของตัวเองอะค่ะ พยายามที่จะ ทำอารมณ์ให้มันสมดุล พยายามที่จะ balance อารมณ์ให้มัน อยู่ในขั้นปกติอะ เพราะว่าที่ผ่านมาหรือในช่วงที่ผ่านมาในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณ คุณมีการตัดสินใจอะค่ะ หลังจากที่ได้มีการปรับอารมณ์สมดุลหรืออยู่ในช่วงระยะเวลาในการทำใจในเรื่องของส- สถานการณ์ก่อนหน้าเนี่ย คุณได้ตัดสินใจค่ะ ในช่วงเนี้ย คุณได้ตัดสินใจแล้วว่า เอ่อ ไม่ว่าจะมีความสัมพันธ์ใดๆเข้ามา ไม่ว่าจะเกิดความสัมพันธ์ใหม่ๆขึ้นมา หรือสิ่งที่คุณต้องการในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะยังไง คุณ ต้องการความสัมพันธ์ที่ มั่นคง สิ่งที่คุณอยากได้กับความสัมพันธ์นะคะ คุณต้องการความ ความสัมพันธ์ที่มั่นคง คุณไม่ต้องการความรู้สึก เล่นๆ คุณไม่ได้อยากเล่น คุณต้องการความสัมพันธ์หรือคนที่พร้อมที่จะมอบความรู้สึกดีๆ ความรักที่ดี ความ ความมั่นคงในความรักที่ดีให้กับคุณ เพราะคุณ คุณรู้สึก คุณรู้สึก และคุณตัดสินใจแล้วว่า คุณพร้อมน่ะ คุณพร้อมที่จะมีความรักที่มั่นคงกับใครสักคนหนึ่งที่พร้อมจะ จะมั่นคงกับคุณน่ะ อืม นี่คือสิ่งที่คุณคิดในช่วงที่ผ่านมา คุณไม่ต้องการเล่นกับความรู้สึกใครและไม่ต้องให้ ไม่ต้องการให้ใคร มาล้อเล่นกับความรู้สึกคุณเช่นกัน คุณพร้อมและถ้ามีใครที่ดีและสามารถดูแลคุณได้ คุณก็ คุณก็พร้อมที่จะมีความมั่นคงให้กับเขาอะค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ในช่วงที่ผ่านมาคนที่ชาวราศีพิจิก นึกถึง เขาเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน The Chariot อ่า Ace of Wands ค่ะ แปดไม้เท้า The Wheel of Fortune อ่า Ace No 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 Seven of Wands ค่ะ เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ Nine of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงนะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เขาก็มีความ ไม่เข้าใจในอารมณ์ของตัวเขาเองเช่นกันนะคะ เขามีความรู้สึกในการที่ อารมณ์ความรู้สึกของเขามันขัดแย้งกันเอง เหมือนแบบเถียงกับตัวเองอะค่ะว่า ความสัมพันธ์เขา เขา เขาคิดกับเรื่องความสัมพันธ์นี้ยังไง ต่อสู้กับความดีและไม่ดีในตัวเขาเอง นะคะ ของคนที่ชาวราศีพิจิก เพราะว่า เขามีความรู้สึกที่แบบ อยากจะมุ่งหน้า อยากจะ อยากจะมีความสัมพันธ์ กับคนที่ คนเก่าๆที่ ที่เคยได้พูดคุยอะค่ะ มีความรู้สึกอยาก อยากจะมุ่งหน้า อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะ อยากจะ อยากจะพุ่งไปคุย อยากจะ พุ่งไปหา อยากจะสื่อสารอะ คืออยากติดต่อกับหาคน คนเก่าๆที่ ที่เคยไม่ได้คุยกันแล้วอะ คนเก่าๆที่ ที่ได้ห่างหายกันไปอะ เขาอยากกลับ วนมาสานความสัมพันธ์นี้ใหม่ แต่ ก็ยังมีความ เขาเรียกอะไรนะ ยังคงแบบต่อสู้กับอารมณ์อยู่ว่า เออ จะเข้าไปคุยยังไงดีอะไรเงี้ย อยากคุยอะ แล้วจะเข้าไปคุยยังไงดี แล้วถ้าเขาปฏิเสธกลับมาแล้วจะรู้สึกยังไง แบบคือมีความทั้งกลัวแล้วก็อยากคุยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแบบทะเลาะกับตัวเองอยู่นั่นเองค่ะ ประมาณเนี้ย เพราะว่า เขาก็รู้ค่ะว่าการที่ได้ไม่ได้พูดคุยกันแล้ว การที่คุณและเขาอาจจะไม่ได้พูดคุยกันแล้ว มัน มันมีความ อารมณ์ของคุณและคุณทั้งสองคนนะคะ มันเหมือนมัน มันมีอะไรที่ มันปิดกันอะมันปิดใจกันแล้ว คือหลังจากที่ไม่ได้พูดคุยกัน เขารู้ค่ะว่าการที่จะกลับมาสื่อสาร มาขอคุยขอเริ่มต้นใหม่ ขอพูดคุยใหม่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว เพราะว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะต้องมี อารมณ์ที่รู้สึกว่า มาทำอะไร จะกลับมาคุยเพื่ออะไร คือมันจะมีความต่อต้าน มีความบัง มีความแบบ มีความแบบปิดกั้นในเรื่องของความรู้สึกนิดนึงอะนะคะ ซึ่ง ซึ่งเขาก็รู้อะแหละ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจว่า เขาจะทำยังไงดีอะ ก็เลยยังต้องทะเลาะกับตัวเองอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าในช่วง เดือนเมษายน สองห้าหกสาม สถานการณ์ความรักของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน โอเค Queen of Wands ราชินีไม้เท้า The Hermit Four of Cups สี่ถ้วย Three of Swords สามดาบ โอ้ อื้อหือ The Death นะคะ เอ่อ ชาวราศีพิจิกจ๋า แป๊บหนึ่งนะ ในช่วงของเดือนเมษายน หกสาม สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มีเกณฑ์จะเกิดขึ้น คุณน่ะ คุณจะรู้ตัวคุณเองว่า คุณต้องการอะไร ในเรื่องความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรู้สึก คุณเป็นคนที่มีความชัดเจน และมีความกล้าหาญ มีความเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ พูดจริงทำจริงอะ คือ คุณไม่ชอบให้ใครมาเล่นกับคุณจริงๆนะ <laughs> อันนี้คือโชว์ได้เลยว่าคุณเป็นคนที่ มั่นใจ เป็นคนพูดจริงทำจริง เป็นคนที่ คือถ้าความสัมพันธ์ที่อยากจะได้หรือ หรือยังไงอะ คือคุณต้องการแบบไหน มันต้องเป็นแบบนั้นอะ คือ คุณ และคุณก็จะเอาแบบนั้นจริงๆ ในช่วงของเดือนเมษายน มันจะอยู่ในช่วงของการที่ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าคุณดียังไง คุณรู้ ว่า คุณสามารถเจอความรักที่ ที่เหมาะกับคุณ ที่ ที่มันดีกับคุณ เขาเรียกอะไรนะ คุณเคารพตัวเองอะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ คือในช่วงเมษายนเนี้ย มันจะอยู่ในช่วงของที่คุณอะ รู้แล้วว่า ว่าคุณมีดี คุณมีคุณค่า คุณเป็นคนที่ ไม่ยอมที่จะเอาความรู้สึกหรือหัวใจของตัวเองไปให้กับคนที่ไม่เห็นค่า คุณรู้ ในช่วงเดือนเมษายนจะอยู่ในช่วงที่คุณจะค่อนข้างเก็บตัวค่ะ เก็บตัว อยากอยู่คนเดียว อยากเข้าไปศึกษาทบทวนหัวใจของตัวเอง คืออยากอยู่คนเดียว ไม่ได้อยากมีความรู้สึกอะไรใดๆกับใครนะคะ คุณรู้สึกเบื่อหน่ายในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าฉันอยากอยู่คนเดียว อยากทำอย่างอื่นมากกว่า อยากไปสนใจในเรื่องอื่นๆมากกว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักอะค่ะ ค่อนข้างที่จะเก็บตัวแล้วก็ถึงแม้ว่า มีคนสนใจหรือมีคนต้องการอยากสานความสัมพันธ์ กับคุณ คนใหม่ๆเข้ามาอยากพูดคุยกับคุณ คุณรู้สึกว่า พักก่อนอะไรแบบนี้นะคะ คุณยังจะรู้สึกว่าอืม มันไม่มีความรู้สึกที่อยากจะพุ่งไปสานความสัมพันธ์กับใครดังนั้นนะอยากอยู่คนเดียวขออยู่คนเดียวก่อน พักก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ยังไม่รู้สึก อยากมีความสัมพันธ์อะไรกับใครค่ะ ยังคงไม่สนใจและเพิกเฉยกับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามา เพราะว่า คุณ แน่นอนความรู้สึกความความรู้สึกในหัวใจของคุณมันยังคงมีความ มันยังมี รอยแผลเป็นที่มันยังยังอยู่ในหัวใจของคุณยังรู้สึกว่ายังเจ็บอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ยังไม่อยาก มีความสัมพันธ์กับใครยังไม่อยากคบใครยังไม่อยากคุยกับใครยังเจ็บอยู่เพราะว่า เรื่องราวก่อนหน้านี้ ที่มีการจบความสัมพันธ์กันไปมันยังทำให้คุณยังเจ็บปวดกับสิ่งสิ่งนี้อยู่คนที่จบกันไปที่ทำร้ายจิตใจคุณที่ทำให้คุณเสียความรู้สึก ปวดร้าวในอารมณ์เนี่ยมันมันมันไม่ทำให้คุณอยากมีความรู้สึกใหม่ๆกับใครเลยยังไม่อยากทำให้คุณรู้สึกว่า อยากจะมีความรักกับใคร เพราะว่า ฉันไม่ดีนะฉันฉันเป็นคนที่มีคุณค่าและ แต่ยังไม่พอมารู้ยังเจ็บอยู่ในเรื่องของคนที่จบไปขออยู่คนเดียวก่อนนี่คือสิ่งที่เดือนเมษายนคุณจะเป็นประมาณเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึง ในช่วง เดือนเมษายนหกสาม สถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรนะคะมาดูกัน โอ้โห The Death ก็มา ย้ำไปอีก Five of Wands ห้าไม้เท้า Queen of Swords ราชินีถือดาบ The Strength Five of Pentacles ห้าเหรียญ อืม ในช่วงเดือนเมษายนค่ะหกสามคนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงเนี่ย สถานการณ์ของเขา ค่อนข้างจะปั่นป่วนนิดนึงนะคะมันมี เขาได้จบความสัมพันธ์กับใครไปจริงๆอะ ความสัมพันธ์นั้นมันจบจริงๆมันมีการที่ ไม่เข้าใจกันมันมีการที่ ขัดแย้งในอารมณ์ความรู้สึกมีการทะเลาะกันเพราะว่ามันยังเคลียร์ ปัญหาที่เคลียร์มันไม่ลงตัวความสัมพันธ์ที่มีคุยกันแล้ว มันไม่โอเค นะคะมันมันเคลียร์เรื่องความสัมพันธ์กันไม่โอเคแล้วมัน มันจบอะ คน คนคนนี้ค่ะ เลือกที่จะจบความสัมพันธ์กับคนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงอะ คือมันมีการถูกตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าเลือกที่จะจบ ถ้าคุยกันแล้วไม่รู้เรื่อง ถ้าคุยแล้วมันไม่โอเค ถ้าความสัมพันธ์เคลียร์แล้ว มันไม่สามารถพัฒนามั่นคงได้ สถานะ ไม่มีทางที่จะมั่นคงไปได้ คุยกันแล้วยังไงก็ไม่ชัดเจนคุยกันนานแค่ไหน ก็ยังไม่ได้เป็นแฟน ยังไม่ตกลง เลือกที่จะจบค่ะ เขา เลือกที่จะจบนะคะ อันนี้หมายถึงว่า คู่กรณีนะ คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงเนี่ย เขาถูก คนคนนั้นอะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ค่ะ เพราะว่า มันตกลงกันไม่ได้ในเรื่องความสัมพันธ์ เคลียร์กันไม่ได้ หาคำตอบให้กันไม่ได้ หรือมีความขัดแย้งกันไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม ถูกตัดความสัมพันธ์นี้ออกค่ะ เพราะว่า คนคนนี้ เขาเชื่อและเขามีความมั่นใจในตัวเองมากๆ เขาชัดเจนในความสัมพันธ์ค่ะ ถ้าความสัมพันธ์ มีแล้วไม่ดี มีแล้วไม่ชัดเจน ให้เวลาแล้วให้โอกาสแล้ว แล้วถ้าไม่ได้อย่างที่ต้องการ เขาเลือกที่จะตัดค่ะ เขาเลือกที่จะจบดีกว่า เพราะว่าคุยไปก็เท่านั้นนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความ เขารู้ว่าตัวเขาดี เขารู้ว่า เขาเหมาะที่จะมีความรักแบบไหน เขาเหมาะที่จะคู่ควรกับคนแบบไหน ชัดเจนและมีความกล้าหาญในตัวเองมากๆนะคะ เป็นคนที่ ไม่ยอมใครเช่นกัน เขาไม่ชอบให้ใครมาทำร้ายความรู้สึกเขาอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคนคนนั้นทำร้ายความรู้สึกเขาหรือ ทำให้เขารู้ว่า ความยุติธรรมในความสัมพันธ์มันไม่มีเขาเลือกที่จะตัดออกค่ะ และเหลืออะไรอะ มันเลยทำให้คนที่ชาวราศีพิจิกนึกถึงเนี่ย เหงาสิคะ อ้างว้างเลยค่ะ โดนทิ้ง เปล่าเปลี่ยว เสียใจอะ แล้วมัน มันเหมือนกับว่า พอมัน มันจบไปแล้วอะ แล้ว แล้วทำไงได้อะ มันได้แต่เศร้า มันได้แต่แบบ สูญเสีย แล้วได้แต่แบบต้องเดินออกมา ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้รู้สึกอยากออกมาหรอก แต่มัน มันต้องเดินออกมา ทั้งๆที่มันก็เจ็บอะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า เอ่อ ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกนะคะ มาดูกัน Ace of Pentacles แปดเหรียญ The Empress Five of Cups ค่ะ ห้าถ้วย น้องอลิสอยากบอกว่า becoming braver ล่ะค่ะ อืม กล้าหาญมากขึ้นเนาะ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกเลย สถานการณ์ความรักของคุณในตอนนี้ สิ่งที่คุณเจอ กับความสัมพันธ์ที่มัน มันไม่สมหวัง ความสัมพันธ์ ความรักที่มัน มันทำให้คุณ เสียความรู้สึก เสียใจ รู้สึกผิดหวังอะ มันไม่สมหวัง ความรักที่มันต้องใช้ความพยายาม ความรักที่มันใช้เวลา ความรักที่มัน มันทำ มันทำอะไรดีอะ มัน มันทำอย่างเต็มที่แล้ว มันให้ไปอย่างเต็มที่แล้ว รอก็แล้ว พยายามสุดแล้ว แต่มันไม่ได้อย่าง อย่างที่หวังอะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกสถานการณ์พวกนี้ค่ะ สิ่งเหล่านี้ มันทำให้คุณเติบโต ยิ่งขึ้น มีความกล้าหาญในการ ตัดสินใจเกี่ยวกับความรู้สึกมากขึ้น ไม่ว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้คุณจะเจอกับความรักที่ มันไม่โอเค มันทำร้ายความรู้สึกคุณ หรือว่ามัน มันทำให้คุณเสีย เสียใจมากๆ มันผิดหวังอะ สิ่งพวกนี้ค่ะ มันจะเป็นบททดสอบ มันเป็นบทเรียน มันเป็น มันเป็นเหตุการณ์พวก มันเป็นเหตุการณ์ที่มันมาทดสอบคุณนะคะ ทดสอบความกล้าหาญของคุณ ทดสอบเพื่อให้คุณเติบโตเป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นคนที่ กล้าที่จะตัดสินใจ ตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปอะ กล้าที่จะเป็น The Empress เป็นคนที่มีความกล้าหาญ และ และ เอ่อ เพื่อให้คุณรู้ว่าตัวคุณอะ เป็นคนที่มีคุณค่ามากนะ คุณเป็นคนที่เป็น The Empress นะ คุณเป็นคนที่ ที่มันอยู่สูงอะ เขาเรียกอะไรนะ ที่มี คุณค่าของความรู้สึกจิตใจคุณมันสูงกว่าที่จะเจอความรักที่มันไม่ดีแบบเนี้ย นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอก เดี๋ยวมาดูเขาว่า ราศีอะไรดาวอะไรธาตุอะไรที่มีอิทธิพลกับชาวราศีพิจิก ในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะคะ มาดูกัน ลิบราตุล เมอร์คิวรี ราศีเมถุน คาปิคอน ราศีมังกร โอเค ราศีตุล ราศีเมถุน แล้วก็ราศีมังกรนะคะ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย